สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาพบมาเห็นผ่านมาเจอคลิปพี่นุ้ยนะนะคะ พี่นุ้ยได้ทำการพยากรณ์ไพ่ยิปซีเป็นพลังงานแรนดอมพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะเนาะฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะนะคะอ่าวันนี้พี่นุ้ยได้มาทำอ่าคลิปในหัวข้อนะคะ คุณคือนักเลงของจริงอ่าคุณคือนักเลงของจริง นักเลงจริงของจริงเป็นยังไงเนาะนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่นุ้ยจะขอเปิดดูพลังงานก่อนนะ คุณคือนักเลงของจริงจริงไหมนักเลงแบบไหนมาดูกันสิ นะคะ อือหือ นั่นไง โอ้โห อ่ะขออีกหนึ่งใบค่ะ โอ้ หนึ่งใบ คุณคือนักเลงของจริง ของจริงตรงนี้ขอดูพลังงานคุณเลยนะนะคะ คุณนี่ เป็นคนที่ มีความทุกข์มา ความทุกข์ทรมานใจหรือความวิตกกังวลใจหรืออ่าในเรื่องชีวิตของเราอ่ะที่ผ่านมามันมักไม่ค่อยสมหวังหรืออะไรก็แล้วแต่แหละนะคะ คุณเป็นคนที่ อชอบอยู่กับอดีตนะคะเนาะเป็นคนที่ลืมอะไรยากๆเนาะนะคะ แต่คุณปลงแล้วนะตอนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ชอบคิดเยอะนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่ขี้สงสารคนนะคะขี้สงสารคนนะ เป็นคนที่ใจบุญนะคะเนี่ยคือตัวตนของคุณนักเลงของจริงของคุณยังไงเอ๊ยยังไงนะมาดูกันสินะคะ คุณเป็นคนใจบุญนะชอบช่วยเหลือคนทุกข์นะคะ คนที่เขาอ่อนแอกว่านะคุณมีความรู้มีความฉลาดเนาะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมีความขวนขวายเป็นโลกส่วนตัวสูง แต่มีความรู้ความสามารถเต็มเปี่ยมนะคะเนาะเป็นโลกส่วนตัวสูงก็จริง ใครเข้าถึงคุณยากเดาทางคุณไม่ออก แต่คุณมักใจบุญ และคุณชอบเก็บตัวแสวงหาความรู้เป็นคนฉลาดนะคะเนาะมีศักยภาพในการทำงานด้านความคิดของคุณนี่เป็นคุณเป็นด็อกเตอร์ได้เลยนะนะคะเนาะแต่คนอื่นมักจะเข้าไม่ถึงคุณน่ะคุณเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารี เป็นคนที่มอบความสุขให้กับคนอื่นอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณเนี่ยนะชอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ไม่ชอบขัดแย้งกับใคร แต่มักมีคนชอบเข้ามาขัดใจคุณตลอดเวลานะ แต่คุณก็มักจะมองผ่านแล้วก็ปรงเป็นนะคะ ตรงเนี้ยนะ และตรงไหนที่คือนักเลงของจริงสำหรับคุณอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะนะคะ เอ๊ฟังดูแล้วมัน นักเลงของจริงนี่มันจะต้องเป็นแบบว่าเป็นเสือเก่าไหมไม่น่าใช่นะในในในหัวข้อนี้นะอ่ะขอสิบใบนะคะ นักเลงของจริงสำหรับคุณเป็นยังไง อ่ะได้มาแล้วสิบใบนะคะ อืม โอ้โห มีความมั่นคงในสถานะการงาน เก่งมากในเรื่องการงานหาเงินเก่ง Chariot เข้มแข็งนะนะคะ เห็นไหมโอ้ Hermit ขึ้นมาอีกนะสายใจบุญนะคะ ห้าไม้ยังขึ้นมาอีกนะคะ ขัดแย้งเนาะมีการขัดแย้ง มีการแจมตลาด มีคนมีคู่แข่งกับคุณ Empress ยังขึ้นมาเหมือนเดิมนะทุกคนนะโอ้โหเป็นคนที่มีอุดมการณ์เป็นคนที่เอ่อเก่งขยันนะคะเนาะเนี่ยเห็นไหมห้าถ้วยยังขึ้นมาเหมือนเดิมทุกคนโอ้โหแปดเหรียญสุดยอดมาก นักเลงตรงไหน นักเลงของจริงตรงไหนมาดูกันซินักเลงตรงเนี้ยของคุณอ่ะมันไม่ใช่นักเลงหัวกะโหลกกะลาธรรมดานะคุณนะ นักเลงส่วนใหญ่มันจะเป็นนักเลงกะโหลกกะลา เป็นนักเลงอ่านักเลงที่ชอบหาเรื่องเขาเป็นวันไม่ใช่นะ แต่คุณไม่ใช่ นักเลงของคุณของจริงของคุณคือยังไง คุณเป็นคนที่นะ ถ้าบอกเลยนะ ตรง แข็ง มีความยุติธรรม ความมั่นคง ฉลาด มีความสามารถนะคะ ชอบช่วยเหลือคนที่มีความด้อยกว่าคุณนะคะ การงานคุณฉลาด คุณแจมตลาดได้ คุณทำอะไรมักติดอันดับ คุณเป็น คนที่มี คุณเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุข คุณเป็นคนที่ นักเลงของคุณตรงนี้คือคนเป็นคนจริง คนจริงอ่ะอย่างคุณอ่ะ คุณจะไม่เอาความฉลาด ความเก่ง ความอะไรของคุณเนี่ยไปดูถูกคนอื่นนะคะ ผิดกับนักเลงทั่วไปอ่ะชอบ ตีกันชอบทะเลาะกันชอบเอาความฉลาดของตัวเองไปข่มเหงคนที่มีความรู้น้อยกว่า ตรงนั้นคุณจะไม่ใช้ นักเลงจริงอย่างคุณ คุณจะใช้ด้วยความเมตตา เนี่ยคือนักเลงในใจของคุณ นักเลงจริงเขาจะไม่ไม่ไม่ทำลายคนที่อ่อนแอไม่ทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่า นักเลงจริงอย่างคุณจะให้ความช่วยเหลืออย่างจริงใจ และก็ไม่ลอบกัดนะคะเนาะเนี่ยคือตรงๆของคุณเลยเนี่ยคือนักเลงของคุณ ความนักเลงของคุณคุณมีความฉลาดและนำความฉลาดของคุณเนี่ยไปช่วยคนที่เขาด้อยกว่าคุณ ไปช่วยคนที่เขาเอ่อมีความรู้น้อยกว่า หรือมีประสบการณ์น้อยกว่าน้อยกว่าเนาะ ถ้าเป็นบางคนนะเป็นถ้าเป็นบางคนมีธุรกิจของตัวเอง มักจะ เมตตาลูกน้องนะคะ เมตตาลูกน้อง นะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือลูกน้องแบบจริงใจนะ ไม่ใช่ว่าดูถูกลูกน้อง หรือบางคนนะ ถ้าเข้าไปในหน้าที่การงานใหม่นะ มักจะเจอคนคนเก่ามักจะดูถูกคนใหม่นะ มักจะอ่า มักจะดุมักจะใส่อารมณ์เนาะเป็นบางที่นะคะเนาะแต่คุณนี่ไม่นะ คุณจะดูเขานะคะ คุณจะช่วยเหลือเขา เพราะความเมตตาความสงสารของคุณ คุณจะไม่เอาความฉลาดความแกร่งหน้าที่สูงๆของคุณ หรือความรู้สูงๆของคุณไปกดระดับคนอื่น หรือไปทำให้คนที่มีความรู้น้อยกว่า หรือมีศักยภาพที่น้อยกว่านะไปไม่ไปดูไม่ไปดูถูกเขานะ คุณจะไม่เอาปมด้อยของแต่ละคนมาล้อนะคะ คุณจะด้วยความจริงใจนะคะ คุณไม่ชอบที่ทำทำลายคนนะ คุณเป็นคนที่ชอบส่งเสริมให้ความแบบอุดมสมบูรณ์กับเขาให้ความรู้ความสามารถให้การงาน ช่วยเหลือเขาได้คุณจะช่วยเหลือเนี่ยคือนักเลงจริงของคุณน่ะคุณมีสติปัญญาเต็มเปี่ยมคุณมีหน้าที่การงานที่ดีคุณมีความรู้มีความสามารถคุณเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งแต่คุณมักไม่เอาเปรียบคนชั้นผู้น้อยหรือคุณมักไม่เอาเปรียบคนที่ด้อยกว่าคุณนะคะผิดกับนักเลงทั่วไปอ่ะที่เอาความเกรงความแกร่งความมุทะลุดุดันไปข่มเหงคนอื่นเนี่ยนะคะเนาะคุณเนี่ยคือนักเลงของจริงเนี่ยคือเขาเรียกว่านักเลงของจริงออกมาจากจิตใต้สำนึกของคุณเลยคุณจะไม่เอา ความแข็งแกร่งของคุณไปทำร้ายคนที่เขาอ่อนแอกว่าผิดจากนักเลงที่ที่ว่า ไม่มีความคิดไม่มีความอ่านชอบเอาความแกร่งของตัวเองดุดันของตัวเองไปตบไปตีไปเฆี่ยนไปด่าไปขู่ไปเข็นคนอื่นเขาที่ไม่มีทางสู้แต่คุณไม่คุณจะไม่ทำอย่างนั้นให้คุณเกลียดขนาดไหนให้คุณ ไม่ชอบเขาขนาดไหนแต่คุณก็ยังมีเมตตาจิตเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความใจบุญชอบช่วยเหลือคุณคุณจะไม่เอาความ ความฉลาดหรือความมีศักยภาพของคุณที่มันเข้มแข็งกว่าคนที่อ่อนแอกว่าคุณจะไม่เอาตรงนั้นไปข่มเหงเขาจะไม่เอาไปทำเขาแม้ว่าคุณจะเกลียดขนาดไหนคุณก็จะไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนนั่นแหละคือนักเลงจริงของคุณนะคะตรงเนี้ยเนาะดูคุณมีความสง่าดูคุณเป็นคนที่น่านับถือเป็นคนที่ น่าให้ความเชื่อมั่นนะคะในหน้าที่การงานศักยภาพความรู้ความสามารถนะคะของคุณเนาะคุณเป็นคนที่เอ่อมักมีคนชอบเข้ามาขัดแข้งขัดขาคุณในเรื่องผลประโยชน์เรื่องการงานเพราะคุณมีความโดดเด่นเนาะคุณเป็นคนที่ห่วงพื้นที่ตัวเองเป็นคนที่มีศักยภาพในการทำงานถ้าคุณทำงานนะคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณ นะคะเพราะความดีของคุณนี่แหละเขาเรียกว่านักเลงตัวจริงนะคะนักเลงตัวจริงเขาจะไม่เอาไม่ไม่เอาเปรียบคนนะนะคะ คุณมักจะช่วยเหลือคนนะคุณเป็นคนใจบุญข้างในลึกๆคุณเป็นคนใจบุญเนาะแต่ข้างนอกคุณเป็นคนเข้มแข็งอะไรประมาณนี้มันมีสองบุคลิกแล้วคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างเนี่ยคือคนที่น่านับถือคือคนที่น่าหลงไหลคือคนที่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำใจนักเลงจริงๆนักเลงของคุณนักเลงที่มันมีศักยภาพของความเป็นผู้นำนะคะที่สามารถดูแลผู้น้อยกว่าหรือผู้ที่อ่อนแอกว่านะคะตรงนี้เนาะพี่หมอขอพูดเลยนะแปดเหรียญขึ้นมาฉลาดมากในเรื่องการเงินคุณมีความสามารถคุณทำงาน คุณทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างคุณเป็นคนเก่งคนเก่งเลยนะและมักมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือกับคุณน่ะนะคะเนาะ คุณเกลียดใครแค่ไหนคุณก็มักจะไม่เอาปมด้อยเขามาล้อนะคะคุณจะมองค่า ของตัวเขาของความเป็นมนุษย์ด้วยกันนะคะเนาะเห็นไหมเนี่ย คุณมักจะสงสารคนที่เขาอ่อนแอกว่านะนี่คือคือความเป็นนักเลงนักเลงอะไรนักเลงความดีไง นะคะนักเลงความดี นักเลงที่มีความดีนะคะเขาเรียกว่านักเลงความดีนักเลงคนดีนักเลงความดีนักเลงของจริงของแท้ไม่ใช่นักเลงเทียมที่คอยแต่เอาหาเรื่องคนอื่นเขากะโหลกกะลาไปวันๆไม่ใช่นะนะคะคุณเป็นนักเลงที่เพียบพร้อมทุกอย่างกายวาจาใจนะคะเนาะอุ้ย Wheel of Fortune อยากออกมาอยากออกมา เนาะ นะคะ เราขอเก็บไว้ก่อนนะนะคะนักเลงของคุณเนาะคุณไปอยู่ที่ใด นะคุณไปอยู่ที่ใดมักมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณเนี่ยเห็นไหมมีเกณฑ์สายเดินทางนะคุณนี่เป็นคนเก่งเห็นไหมไปอยู่ที่ไหนมักมีคนขี้อิจฉาคุณด้วยนะอิจฉาคุณเนี่ยเห็นไหม The World เพราะว่าคุณมีชื่อเสียง คุณมีศักยภาพที่ดีคุณมีความรู้ความสามารถคุณเป็นผู้นำคุณเป็นคนที่ยื่นมือช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยากกว่าคุณน่ะเนี่ยคือนักเลงของคุณนะคะ คนที่เขาเข้ามามองคุณเขาไม่พอใจคุณน่ะ เนี่ยพวกนักเลงรอบกัด แต่คุณเป็นนักเลงของจริง นะนักเลงที่รอบกัดคุณเนี่ยเขาไม่พอใจคุณเขาหมั่นไส้คุณ เพศเดียวกันมักหมั่นไส้นะคะแต่คุณมักจะถูกโฉลกตากับเพศตรงข้ามเนาะนะคะ เนาะเพศเดียวกันมักจะหมั่นไส้คุณเพราะคุณโดดเด่นกว่าเขาเนี่ยเห็นไหมคุณมีศักยภาพนะคะคุณเป็นคนที่มีคุณภาพ นะคะคุณเป็นคนที่ช่างสังเกตเป็นคนที่เก่งนะคะเนี่ย นักเลงของแท้พูดจริงทำจริงนะจากใจจริงเห็นไหม มีความมั่นคงทางชีวิตนะคะการงานทุกสิ่งทุกอย่างคุณมีความมั่นคงเนี่ย เห็นไหมคะคุณมีความรับผิดชอบ คุณมีความรับผิดชอบคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะช่างสังเกตเป็นคนที่ เก่ง นะคะเป็นคนที่มีศักยภาพในการทำงานคุณมีความรับผิดชอบตั้งแต่เด็กๆคุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไรนะคุณมีความยุติธรรมนะคะอยู่ในหัวใจของคุณน่ะคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมรักความเที่ยงตรงเนาะเนี่ยคือนักเลงของแท้ไม่ใช่นักเลงเกย์นักเลงเทียมที่วันๆเอาแต่เรื่องทะเลาะเขาลอบกัดเขาหรือคอยนินทาเขาไม่พอใจเขาใช้กลยุทธ์ทางด้านอ้อมนะคะเพื่อทำร้ายคุณอะไรประมาณนี้เนาะนั่นนะคือนักเลงเทียมนักเลงเก๋นักเลงนักเลงกะโหลกกะลาเนาะนะคะ เนี่ยของเราเนี่ยเป็นนักเลงจริงนักเลงด้วยใจบุญกุศลนะคะเนาะอืม ก็คุณก็ทำดีไปเรื่อยๆนะ ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณมีด้วยนะพี่ดูแล้วนะคะเนาะสิ่งบุญไหนที่คุณทำไว้สะสมไว้เนี่ย คุณมักจะได้ตอบแทนมาในชาตินี้ด้วยนะคะเนาะผลบุญคุณเยอะมากนะคะไปทางไหนมักแคล้วคลาดคนที่เข้ามาจ้องจะทำร้ายคุณมันแพ้ภัยไปด้วยตัวของมันเองเนาะมันจะไม่กล้าทำอะไรคุณนะนะคะมันได้แค่คิดแค่เห่าแค่นินทาน่ะนักเลงรอบกัด แต่เราเป็นของแท้นะนะคะไม่มีอะไรทำเราได้เนาะนะคะอืมนะคลิปนี้ยังไงพี่หมอก็อ่านจบไปแล้วเนาะนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีนักเลงดีนักเลงจริงเขาจะไม่ทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่านะนะคะนี่คือตัวเรานะคะเนาะอย่างที่พี่หมอบอกไปอ่านไปจบไปนะคะเนาะอ่ายังไงแล้วพี่หมอก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะคลิปนี้พี่ยังไงพี่หมอต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ